เทคนิคนะครับการนับโปรตีนนะครับอ่าเมื่อเราเห็นนะครับเราจะกินอะไรปุ๊บเราเห็นนะครับเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าอาหารที่เรากำลังจะกินอยู่ครับมีโปรตีนนะครับปริมาณกี่กรัมอ่าอะไรประมาณนี้ครับซึ่งก็ผมจะไม่ค่อยทำคอนเทนต์ลักษณะแบบเชิงทฤษฎีนะครับ ซึ่งก็สาเหตุทำไมผมไม่ทำคอนเทนต์เชิงทฤษฎีนะครับ เพราะเนื่องจากว่านะครับก็คือคนใหม่หลายๆคนนะครับเขาเริ่มที่จะมาศึกษาอ่าเริ่มที่จะมาเปลี่ยนแปลงสุขภาพตัวเองนะครับดังนั้นนะครับคนใหม่หลายคนที่ออกกำลังกายมานานนะครับหรือว่าเพิ่งเริ่มนะครับเขาจะขวางใจกับเกี่ยวกับตัวเลขนะครับอะไรนิดหน่อยๆนะครับก็ต้องตัวเลขมันจะต้องเป๊ะเวอร์อะไรแบบนั้นซึ่งจากประสบการณ์นะครับผมเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กๆนะครับเตะฟุตบอลออกกำลังกายนะครับแข่งขันจริงๆแต่ก็คือรู้จักห้าขวบก็สนามฟุตบอลอยู่หลังบ้านก็ได้สัมผัสลูกฟุตบอลก็แข่งขันจริงจังนะครับหลายชนิดกีฬานะครับอ่าซึ่งก็ โชคโชนอะสมัยเด็กๆนะครับซึ่ง ผมผ่านเรื่องอ่าเรื่องพวกนี้อ่าเรื่อง ออกกำลังกายอาหารโภชนาการมาก็พอสมควรนะครับซึ่งก็ผมจะรู้ในเรื่องของจิตวิทยานะครับผมก็จะ ก็คือสำหรับคนใหม่คุณอย่าไปใส่เชิงทฤษฎีให้เขามากเกินไปนะครับสำหรับโปรเซเนอร์เทรนเนอร์ก็คือสำหรับคนที่เพิ่งจบเทรนเนอร์ใหม่ๆนะครับซึ่งก็ถ้าคุณไปใส่เชิงตัวเลขมากเกินไปเขาก็จะติดกับดักตัวเลขนะครับแม้แต่ก็คือโปรเซเนอร์เทรนเนอร์ก็คือบางคนนะครับที่เพิ่งจบใหม่ๆเขาก็จะฝังใจเรื่องตัวเลขเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะคนที่ออกกำลังกายมันก็คือเปลี่ยนแปลงรูปร่างไม่ได้นะครับดังนั้นผมจะอธิบายว่าตัวเลขมันเป็นแค่ guideline ให้เราเฉยๆนะครับในการทดสอบตัวเลขมันเป็นเกณฑ์วัดในการทดสอบนะครับว่าก็คือเรากินอาหารก็คือปริมาณเท่านี้อ่ะ คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเท่านี้นะครับแล้วเราฝึกไปสามเดือนนะครับแล้วเรามาดูนะครับเราเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นระบบการฝึกหรือว่าวิธีระบบการกินนะครับเรามาดูนะว่าเอ้ยเรากินโปรตีนไปเท่านี้ ร่างกายมันฟื้นตัวทันหรือเปล่าอ่าเราก็สังเกตตัวเองนะครับมันแค่เป็น guideline เฉยแต่ว่าการที่ว่าเราไม่ได้ ก็คือไม่ได้ศึกษาอะไรเลยถามว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างสุขภาพตัวเองได้ไหมก็ได้นะครับแต่เราจะไม่มีอะไรเป็นเกณฑ์วัดไง มันจะดีกว่าไหมนะครับถ้าว่าคุณมีอะไรในเกณฑ์วัดเช่นก็คือ ผ่านไปแล้วสามเดือนเรากินอาหารปริมาณแคลอรี่เท่านี้โปรตีนเท่านี้คาร์โบไฮเดรตเท่านี้ไขมันดีเท่านี้ แล้วก็เฮ้ยไขมันไม่ลดนะครับอ่าแล้วก็ สัปดาห์ต่อไปนะครับเราก็ปรับอาจจะลดปริมาณตัดแป้งลงไอ อีกสามเดือนต่อไปวางโปรแกรมใหม่ อาจจะปริตัดปริมาณแป้งลงนะครับ ก็ ทดสอบก็ดูไปอีกนะครับว่าก็คือเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไขมันจะลด ลงไหมอะไรประมาณนี้มันเป็นเกณฑ์วัดนะครับ อย่าไป ก็คืออะไรมากมายกับทฤษฎีมันแค่เป็น guideline เฉยๆแต่เราจะต้องมีความรู้นะครับ การที่คุณจะนับนะครับสารอาหารเป็นนะครับ คุณจะต้องมี basic พื้นฐานก็คือการนับนะครับอ่าคุณจะต้องผ่าน การฝึกการทดสอบด้วยตัวเองนะครับ สาเหตุทำไมคุณจะต้องรู้เรื่องตัวเลขบ้างนะครับ เพื่อก็คือมันเป็นเกณฑ์วัดให้ตัวคุณไงเพราะคุณจะต้องออกกำลังกายเอง คุณจะต้องกินเอง ถ้าคุณไม่ได้จ้างโค้ชไง คุณเข้าใจไหมอ่าถ้าไม่มี guideline แล้วคุณจะเอาอะไรไปเกณฑ์วัด วันๆคุณเอาแต่ไถลูกกลิ้งก็ก็แก๊กแล้วถามว่ากับคนที่เขามีโค้ชอ่ะใครจะ ก็คือถึงเป้าหมายก่อนกันในเป้าหมายพัฒนารูปร่าง ก็คนที่ต้องมีโค้ชเพราะเขามี guideline นะครับอ่าเดี๋ยวเรา ไปดูนะครับ วิธีการนับโปรตีนนะครับ จากประสบการณ์นี่คือคุณจะต้องมี basic พื้นฐานการนับสารอาหารนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ก็เราจะกินโปรตีนวันละกี่กรัมนะครับ เดี๋ยวผมจะลงลึกเชิงวิชาการอ่านิดนึงนะครับ เพื่อให้คนที่เริ่มศึกษาโดยกำลังศึกษาเกี่ยวกับก็คืออาหารโภชนาการนะครับอ่ะก็จะได้บองก็คือจะได้ get นิดนึงนะครับ ซึ่งการคำนวณโปรตีนนะครับ เขาจะฟังนะครับใช้น้ำหนักตัวนะครับของตัวเองนะครับ ลบด้วยค่า lean body mass นะครับ ก็คือ ลบด้วยค่าก็ ถ้าอธิบายเข้าใจได้ง่ายก็คือมวลกล้ามเนื้อที่ไร้ไขมันนะครับ อย่างเช่น คุณก็คือน้ำหนัก เก้าสิบ อ่าฟังนะครับแบบคร่าวๆนะครับ แต่น้ำหนักจริงๆนะครับ ก็คือที่ไร้ไขมันนะไขมันคุณเกินมาประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ มันจะมีวิธีการคิดนะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปอธิบายนะครับ แล้วจริงๆนะครับ คุณหนัก เก้าสิบ แต่ก็คือน้ำหนักที่เป็นก็คือ lean body mass คุณก็คืออยู่ที่ หกสิบ นะครับ อ่า หกสิบ ดังนั้นคุณไม่ได้หนัก เก้าสิบ นะครับ คุณก็คือจะต้องเอาน้ำหนักจริงๆของคุณเช่น หกสิบ กรัมนะครับ คูณด้วยกับนะครับฟังนะครับก็คือ โปรตีนนะครับ เช่นก็คืออ่ะ ก็คือถ้าเป็นตามที่ว่ากรมออกกำลังเขาบอกว่าสองเท่าของน้ำหนักตัวนะครับสองเท่าของน้ำหนักตัวเราจะเคยได้ยินนะครับ แต่จริงๆนะครับสำหรับคนใหม่นะครับ สองเท่าของน้ำหนักตัวมันเยอะเกินไปนะครับ คุณควรจะกินก็คือในปริมาณที่ หนึ่งจุดสอง นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อน หนึ่งจุดสอง ไปถึงประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับสองเท่ามันเยอะเกินไปนะครับ แต่ถ้าจะกินสองเท่าก็ได้ไหมได้นะครับ แต่มันเปลืองปริมาณ เปลืองต้นทุนของคุณนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังกันแบบคร่าวๆนะครับ เช่น ฟังนะครับจะเอาสองเท่าเลยก็ได้นะครับคุณก็คือน้ำหนักเก้าสิบนะครับแต่ lean body mass คุณนะครับกล้ามเนื้อที่ไร้ไขมันคุณจริงๆมีแค่หกสิบดังนั้นนะครับก็เอาหกสิบคูณสองเท่ากับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับถ้าเขาคุณกินโปรตีนหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนี่แบบคร่าวๆนะครับอ่าจริงๆมันจะต้องคูณสำหรับคนใหม่ หนึ่งจุดสอง นะครับเพราะว่าก็คือโดยสัญชาตญาณนะครับไม่ใช่สัญชาตญาณขออภัยนะครับก็คือก็คือโดยคนทั่วไปนะครับก็คือเขาจะให้กินโปรตีนนะครับก็คือขั้นต่ำนะครับตั้งแต่ก็คือ ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปด นะครับของน้ำหนักตัวขึ้นไปนะครับก็บางบางสำนักก็เขาจะบอกว่ากินโปรตีนนะครับก็คือ ตั้งแต่หนึ่งกรัมอ่าหนึ่งกรัมนะครับขั้นต่ำนะครับเพื่อรักษานะครับมวลกล้ามเนื้อนะครับซึ่งก็คือก็แล้วแต่สำนักนะครับคุณอาจจะเคยได้ยินงานวิจัยมันเยอะบางบางสำนักก็ ศูนย์จุดแปด นะครับต้องกินโปรตีน ศูนย์จุดแปด ขั้นต่ำนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายทั่วไปนะเพื่อเมนเทนมวลกล้ามเนื้อไว้นะครับแต่บางสำนักเขาก็จะบอกว่าหนึ่ง ก็คือหนึ่งเท่าของน้ำหนักตัวนะครับดังนั้นคิดง่ายๆนะครับคุณไม่ต้องคิดอะไรมากเอาหนึ่งเท่าของน้ำหนักตัวตัวเลขกลมๆนะครับอย่างเช่นก็คือที่ผมคำนวณมาก็สมมติว่าน้ำหนัก lean body mass นะครับจากหนักเก้าสิบก็เหลือหกสิบก็แสดงว่านะครับก็คือถ้าเป็นคนธรรมดาไม่ได้ออกกำลังกายทั่วไปนะครับก็คือก็กินน้ำหนักเท่าน้ำหนักตัวก็คือกินโปรตีนหกสิบกรัมนะครับอ่าหกสิบกรัมแต่ถ้าเรานะครับก็คือออกกำลังกายก็อาจจะกินโปรตีน หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับแต่ก็คือตอนนี้ผมจะคูณด้วย ก็คือคูณด้วยสองไปเลยอ่าเพราะว่าคุณจะได้เข้าใจง่ายนะครับน้ำหนักตัวนะครับหกสิบกรัมนะครับคูณด้วยสองนะครับก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเราจะสังเกตยังไงนะครับว่า มื้อนี้เรากินโปรตีนไปกี่กรัมนะครับแล้วก็เหลืออีกกี่กรัมที่เราจะต้องกินให้ครบนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูครับซึ่งเรื่องอาหารคลีนนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับเดี๋ยวผมก็ทำคลิปอธิบายนะครับเรามาดูนะครับอ่าสังเกตด้วยตานะครับไข่นะครับไข่ไก่นะครับผมไปซื้อที่ตลาดมานะครับก็คือห้าฟองนี้ครับยี่สิบห้าบาทเป็นไข่ข้าวนะครับซึ่งมันจะตกโปรตีนนะครับประมาณก็คือฟองละห้าถึงหกกรัมนะครับรวมไข่แดงนะครับก็เท่ากับห้าห้าอ่าผมตีเป็นตัวเลขกลางๆนะครับก็คือลูกละห้ากรัมห้าห้าไข่ก็คือยี่สิบห้ากรัมนะครับอ่ายี่สิบห้ากรัมนะครับห้าลูกนี้นะครับ แดกไปแล้วนะครับยี่สิบห้ากรัมนะครับอ่ะก็คือ มีเป็นคลิปที่ผมถ่ายเมื่อวานนะครับขออภัยนะครับซึ่งผมจะบรรยายเสียงก็บรรยายไม่ได้นะครับเมื่อวานจะถ่ายคลิปบรรยายไปด้วยนะครับเพราะว่ามันรบคนคือเสียงอื่นมันมารบกวนอ่ะก็เลยไม่สามารถบรรยายได้นะครับเรากินไข่ห้าฟองนี้นะครับ เท่ากับโปรตีนก็ยี่สิบห้ากรัมนะครับจริงๆอ่ะมันก็คือปริมาณกรัมนะครับก็คือขึ้นอยู่กับ น้ำหนักของมันก็ตีไปว่าโปรตีน <coughs> ฟองละห้ากรัมนะครับซึ่งก็วิญญาณไก่นะครับผมจะขอเรียกวิญญาณไก่เนี่ยครับสองไม้นี้ <coughs> ก็ตีไปโปรตีนนะครับก็คือสิบกรัมนะครับ ไม้ละห้ากรัมก็สิบกรัมมันเป็นวิญญาณไก่นะครับรวมกับนะครับไข่ยี่สิบห้ากรัมนะครับก็เป็นสามสิบห้ากรัมเลยนะครับอ่าเราจะต้องกินโปรตีนให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับถั่วนะครับถั่วลิสงนะครับมันมีไขมันดีด้วยนะครับอ่าไขมันดีก็เหมือนกับไข่เลยครับมีไขมันดีด้วยนะครับก็มันประมาณสัก ขีดหนึ่ง <coughs> ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับขีดหนึ่งก็ ถั่วนะครับมันก็จะมีโปรตีนนะครับประมาณยี่สิบสามกรัมอะไรเราตัดไปเลยคิดง่ายๆเป็นตัวเลขกลมๆนะครับก็ยี่สิบกรัมนะครับอ่ะก็คือหนึ่งขีดยี่สิบกรัมนะครับก็รวมมาทั้งหมดก็ยี่สิบห้า สิบก็ยี่สิบนะครับก็เท่าไหร่ห้าสิบห้ากรัมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่ก็คือปลากระป๋องนะครับกินกินได้นะครับก็คือมันเขียนว่าสองหน่วยบริโภคนะครับแล้วก็โปรตีนจำนวนกรัมก็คือเท่ากับ สิบกรัมนะครับสิบคูณกับหน่วยบริโภคนะครับ ก็คือสองนะครับเข้าเท่ากับยี่สิบกรัมก็รวมทั้งหมดนี่ตอนนี้เรากินโปรตีนคร่าวๆยี่สิบห้ากรัมนะครับไอ้เจ็ดสิบห้ากรัมนะครับเราก็อาจจะปัด ก็คือสัก ตัดเลขห้าออกเจ็ดสิบนะครับก็เรากินกันก็คือโปรตีนมื้อนี้ก็เจ็ดสิบกรัมนะครับก็เราจะต้องกินอีกเท่าไหร่จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบก็กินอีกก็คือประมาณห้าสิบกรัมนะครับนี่คุณเข้าใจไหมอ่ะนี่แบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวมันจะมีวิธีนะครับก็คือการนับแบบด้วยฝ่ามือนะครับเดี๋ยวว่างๆผมจะทำมันก็จะง่ายกว่าการนับด้วยขวาฝ่ามือ <laughs> ฝ่ามือนะครับโปรตีนนะครับมันเหมาะสำหรับคนที่มีเบสิกพื้นฐานแล้วอ่ะมีเบสิกพื้นฐานแล้วนะครับอ่ะก็คือคุณดูนะครับ เอาง่ายๆนะครับก็คือ นี่ครับก็ไข่นะครับก็คือตรงนี้นะครับฟองละห้ากรัมห้าห้ายี่สิบห้ากรัมนะครับคุณดูนะครับแล้วก็ไก่นะครับก็คือไม้ละห้ากรัมผมตีไปมันนิดเดียวอ่ะอ่ะมันไม่น่าจะถึงขีดนะก็คือตีไปเป็นสิบกรัมนะครับก็เป็นสามสิบห้ากรัมนะครับยี่สิบห้ากับสิบ สามสิบห้ากรัมถั่วลิสงนะครับก็ตีเป็นยี่สิบกรัมนะครับอ่ะไม่ต้องไปยี่สิบสองยี่สิบสามอะไรตัดออกไปเลยครับคิดง่ายๆนะครับอ่ะก็คือเท่าไหร่นะ นี่ก็คือห้าสิบห้ากรัมนะครับห้าสิบห้ากรัมแล้วก็ปลากระป๋องนะครับก็คือก็คือสองหน่วยบริโภคนะครับหน่วยบริโภคละสิบกรัมโปรตีนนะครับก็ยี่สิบกรัมนะครับก็รวมกันทั้งหมดก็เรากินโปรตีน เจ็ดสิบห้ากรัมนะครับส่วนก็คือไออาหารสำเร็จรูปคุณอย่าไปซีเรียสนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับก็คือแบรนด์นี้ไม่มีผงชูรสนะครับแต่มันมีอยู่แล้วเครื่องปรุงนะครับมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแล้วก็โซเดียมไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นโซเดียมมีความจำเป็นกับร่างกายมากๆสำหรับสายออกกำลังกายนะครับอ่าร่างกายขาดโซเดียมคือตายนะครับเพราะโซเดียมมีหน้าที่กักเก็บน้ำในร่างกายอ่ะอะไรลึกๆเดี๋ยวผมก็ จะก็คือมาอธิบายนะครับอ่าอีกทีนะครับก็คือมื้อนี้นะครับโปรตีนเจ็ดสิบห้ากรัมนะครับเราก็จะไปหาอีกห้าสิบกรัมนะครับให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมอ่า ก็เดี๋ยวโพสต์ต่อไปนะครับ ผมจะอธิบายนะครับว่าเขาใช้ฝ่ามือนับโปรตีนยังไงนะครับ ก็จะเอาก็คือคลิปเดิมนี่แหละครับ อาหารเดิมเนี่ยนะครับ ทำนะครับ ก็คือให้คุณเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนว่า เอ๊ะ อย่างเช่นไข่นะครับ ห้า สี่ ห้าไฟนะครับ สี่ถึงห้าฟองนะครับ ก็โปรตีน ยี่สิบ กรัม อะไรประมาณนั้นก็หนึ่งฝ่ามือ หนึ่งฝ่ามือประมาณ ยี่สิบ กรัมนะครับ อ่า ก็คือไก่นี่ครับ ก็คือ ก็คือประมาณนี้ ครึ่งฝ่ามือก็ สิบ กรัม อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือถั่วนะครับ ก็ อ่า หนึ่ง หนึ่งฝ่ามืออะไรแบบเนี้ย ก็คือ ยี่สิบ กรัมอะไรแบบเนี้ย อ่า เดี๋ยวผมจะทำคลิปมานะครับ มันจะต้อง มันเหมาะสำหรับคนที่มีเบสิกพื้นฐานนับสารอาหารแล้วนะครับ การนับอาหารก็คือนับโปรตีนด้วยฝ่ามือนะครับ อ่ะ ก็คือคลิปนี้ก็ไม่อยากโม้มากนะครับ ก็ขอพูดเพียงเท่านี้นะครับ ร้อยแรงครับนายไข่จ้องนะครับ ซึ่งก็คนที่มาว่าผมนะครับว่า เอ้ย ไปตัดคลิปใหม่ ไปหัดพูด ผมไม่ได้สนใจ ผมก็ ก็คือเป็นสไตล์ของผมตัวของผมตัวเอง ผมไม่ได้สนใจนะครับ ก็ ก็คือผมก็บางทีผมก็สร้างความบันเทิงสนุกเฮฮา ผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมก็คือมีผลลัพธ์มีรูปธรรมชัดเจนนะครับ อ่ะ ฝึกกันให้เห็นมีทั้งคลิปมีอะไรปักหมุดอยู่หน้าเพจผมนะครับ ซึ่งบางคนที่มาแซะผมบางคนก็ยังแปลงร่างตัวเองไม่ได้นะครับ ก็มีเยอะแยะไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปอธิบายนะครับ คลิปนี้ก็ขอพูดเพียงเท่านี้นะครับ นายไข่จ้องนะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมทำตัวเลขทบทวนอีกครั้งนะครับ อ่า ก็คือไข่นะครับ อ่า ห้าฟองนะครับ ห้าฟองนะครับ ก็ตกประมาณฟองละห้ากรัมนะครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้ากรัมนะครับ แล้วก็นะครับ ก็คือไก่นะครับ อ่า ไก่ก็คือ ก็คือสองไม้นะครับ ตกประมาณสักสิบกรัมนะครับ ครึ่งฝ่ามืออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ก็คือถั่วนะครับ ก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือก็ยี่สิบกรัมนะครับ ตัดตัวเลขกลมๆออกไปเลยนะครับ มันจะคิดง่ายนะครับ มายี่สิบสาม ยี่สิบสามกรัม ก็คือคิดแบบง่ายๆ แล้วก็ ก็คือปลากระป๋องนะครับ ก็คือสองหน่วยบริโภคนะครับ หนึ่งหน่วยก็คือสิบกรัมนะครับ ก็เท่ากับก็คือคูณสอง ยี่สิบกรัมนะครับ มื้อนี้ก็โปรตีนนะครับ ก็เจ็ดสิบห้ากรัมนะครับ แบบว่าคุ้มมากๆนะครับ ถ้าคุณคำนวณโปรตีนเป็นนะครับ คุณก็จะลดก็คือต้นทุนคุณนะครับ อ่ะ ก็คือแค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็จริงๆแค่นี้แล้วครับ นายไข่จ้องนะครับ